สวัสดีครับ วันนี้จะมาพบกับหนังดราม่าสัญชาติสวีเดน เรื่อง Dancing Queen หนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด นำแสดงโดยมอลลี่นัทลี คริสโตเฟอร์วอลเตอร์ และเฟดริกควีนโนน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ หลังดีแลนไปเคารพหลุมศพแม่เสร็จ เธอก็นำของที่ลูกค้าสั่งไปส่งให้ตามบ้าน จากนั้นก็เลยไปเยี่ยมยาย จึงทำให้รู้ว่าเธอและพ่อยังคงโศกเศร้าที่ต้องสูญเสียแม่ แม้จะผ่านมาหนึ่งปีครึ่งแล้วก็ตาม ยายจึงอยากให้เธอก้าวข้ามต่อไปได้แล้ว โดยการไปออดิชั่นเป็นนักเต้นตามความฝัน เพราะแม่ที่เคยเป็นนักเต้น และเป็นครูสอนเธอมาตั้งแต่ยังเด็ก ก็คงอยากให้เธอทำแบบนั้น แต่เธอก็ปฏิเสธ เนื่องจากต้องคอยดูแลร้านแทนพ่อ ดังนั้นก็คงจะไปออดิชั่นไม่ได้ ขณะดีแลนเดินทางกลับมาที่ร้าน เธอก็แวะทักทายเพื่อน ที่มาเป็นลูกจ้างช่วยงานอยู่ที่ร้านของเธอเป็นประจำ ทั้งๆที่ครอบครัวของเขาทำกิจการโรงแรมอยู่ โดยวันนี้พ่อของเขาก็ได้มาตามให้ไปดูการแข่งขันชกมวยด้วยกัน ตามภาษาลูกผู้ชาย หลังจากดีแลนแวะไปช่วยพ่อขายของที่ร้าน เธอก็เดินทางมาเปิดโรงเรียนสอนเต้น ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของแม่ แต่ตอนนี้มาอยู่ในความดูแลของเธอ ซึ่งเธอก็ทำหน้าที่แทนแม่ได้เป็นอย่างดีจึงทำให้เด็กๆรู้สึกสนุกสนานเป็นอย่างมาก ผิดกับเธอทุกครั้งที่เต้น ก็จะรู้สึกหดหู่ เพราะคิดถึงแม่นั่นเอง ขณะที่เธอเตรียมจะปิดโรงเรียน ยายก็โทรมาย้ำให้เธอไปออดิชั่น เพื่ออนาคตของตัวเอง ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อให้มาก จนกลายมาเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเธอไว้ แต่เธอก็ยังปฏิเสธเหมือนเดิม ต่อมาดีแลนได้ไปตามพ่อให้กลับมากินข้าวด้วยกัน แต่พ่อก็ไม่อยากมา เพราะอยากใช้เวลาอยู่เงียบๆคนเดียว จากนั้นก็วานให้เธอช่วยไปเปิดร้านแทนในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากพ่อไปหาหมอ และเพิ่งจะได้ยาตัวใหม่มา ก็เลยนอนไม่ค่อยหลับ ซึ่งเธอก็รับปาก เพราะเข้าใจดีว่าพ่อต้องเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องสูญเสียแม่ แต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเธอนัก แค่เธอไม่ต้องไปเข้ารับการบำบัดเท่านั้นเอง ขณะดีแลนกำลังนอน เธอก็ได้ยินเสียงโครมครามดังมาจากด้านล่าง จึงลุกขึ้นมาดู แล้วก็พบเพื่อนที่กำลังเมา เขามาขโมยของกินในร้าน เธอเลยบ่นเพื่อน ส่วนเพื่อนก็พูดอะไรประหลาดๆออกมา แถมยังจะขอคบเธอ พร้อมกับวาดความฝันว่าจะได้แต่งงานกับเธอในอนาคตอีกด้วย เธอจึงรีบปฏิเสธ เพราะเป็นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ซึ่งพอเขาคิดได้ก็เลยขอโทษเธอเป็นการใหญ่ ส่วนเธอก็ให้อภัย พร้อมกับขอให้เขามาช่วยเฝ้าร้านให้หน่อยในวันพรุ่งนี้ เพราะมีธุระที่ต้องไปทำ ด้านดีแลนในที่สุดเธอก็ตัดสินใจมาออดิชั่นตามที่ยายบอก แต่กลายเป็นว่ายายดูผิดไปหนึ่งเดือน ดังนั้นการออดิชั่นจึงจบลงไปแล้ว ทำให้เธอเซ็งมาก จึงจะกลับ แต่เจ้าหน้าที่ของโรงละครกับแม่บ้านของผับควีนก็รั้งเธอไว้ ขณะนักเต้นของผับควีนกำลังฝึกซ้อมแม่บ้านก็พาดีแลนมาดูพร้อมกับบอกให้เธอรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งทำให้เธอได้เห็นทอมมี่เจ้าของผับทะเลาะกับผู้จัดการเรื่องที่ผู้จัดการจะให้ทุกคนเต้นรูปแบบใหม่ๆร้านจะได้อยู่รอดแต่ทอมมี่ก็ทำไม่ได้จึงอยากให้วิกเตอร์นักออกแบบท่าเต้นมาสักทีจะได้คิดท่าที่มันง่ายกว่านี้ จังหวะที่กำลังถกเถียงกันวิกเตอร์ก็มาถึงพอดีจึงกล่อมให้ทอมมี่และนักเต้นคนอื่นๆทำตามท่าเต้นที่เขาออกแบบแต่ทอมมี่ก็ไม่ไหวจริงๆจึงหนีกลับไปพักที่ห้องของเพื่อนรักซึ่งเป็นนักเต้นที่ตายไปแล้วเพื่อสงบสติอารมณ์ขณะที่พวกนักเต้นไปพักวิกเตอร์ก็อยู่ออกแบบท่าเต้นและซ้อมอยู่ที่หน้าเวทีทำให้ดีแลนที่ได้เห็นการเต้นนั้นรู้สึกสนใจและสนุกไปกับมันมากแต่ยังไม่ทันที่จะได้ดูจบแม่บ้านก็มาเรียกให้เธอไปคุยโดยจะขอให้เธอมาทำงานแทนหนึ่งอาทิตย์เพราะแม่บ้านจะไปเดทกับหนุ่มส่วนเธอเมื่อทำงานแทนก็จะได้เงินแถมยังได้เรียนรู้วิธีการเต้นแบบใหม่ๆด้วยและด้วยโดนคะยั้นคะยอสุดท้ายจึงตอบตกลงว่าแล้วเธอก็เลยโทรศัพท์ไปโกหกยายว่าเธอผ่านออดิชั่นจึงต้องอยู่ฝึกที่นี่ต่ออีกหนึ่งอาทิตย์และจะได้บรรจุหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับผลงานครั้งต่อไป ทำให้ยายดีใจจึงบอกให้เธอไม่ต้องเป็นห่วงงานด้านนี้เพราะยายกับเพื่อนจะช่วยจัดการทุกอย่างให้เองจากนั้นก็แนะนำที่พักให้เธอ หลังดีแลนได้ที่พักตามที่ยายแนะนำวันต่อมาเธอก็ออกไปทำงานแทนแม่บ้านแต่เธอก็ดันซุ่มซ่ามจนทำให้ไฟดับวิกเตอร์จึงต้องเข้าไปจัดการทำให้มันติดขึ้นมาอีกครั้งซึ่งพอเขาได้เห็นและรู้จักเธอเขาก็ขอให้เธอขึ้นมาช่วยยืนอยู่บนเวทีเพราะก็ดีกว่าที่จะใช้เก้าอี้จะได้ออกแบบท่าเต้นได้ดียิ่งขึ้นซึ่งพอเห็นท่ายืนของเธอเขาก็เหมือนจะรู้ได้ในทันทีว่าเธอเองก็เป็นนักเต้นเช่นกันจึงขอให้เธอเต้นให้ดูซึ่งเธอก็ทำออกมาได้ดีมากๆทำให้เขารู้สึกเสียดายเพราะอยากได้เธอมาร่วมทีมถ้าไม่ติดที่เธอเป็นผู้หญิงครับด้านดีแลนเธอที่อยากเต้นมากจึงปลอมตัวเป็นสาวสองเพื่อไปสมัครเป็นนักเต้นกับทอมมี่และผู้จัดการโดยอ้างว่าเป็นเพื่อนกับวิกเตอร์และได้ยินมาว่าที่นี่กำลังต้องการคนจังหวะนั้นเองวิกเตอร์ก็ออกมาเห็นพอดีจึงได้เอออไปตามเธอเนื่องจากเธอเต้นเก่งจึงเป็นความหวังที่จะช่วยฟื้นฟูผับแห่งนี้แถมทอมมี่ก็ดูจะชอบเธอมากเพราะยอมให้เธอไปใช้ห้องแต่งตัวของเพื่อนรักเพื่อจะได้ออกมาซ้อมเต้นด้วยกันทำให้นักเต้นคนอื่นๆทั้งงุนงงและก็อิจฉาเธอ ด้านวิกเตอร์เขาเข้าไปช่วยดีแลนแต่งหน้าพร้อมกับให้คำแนะนำเกี่ยวกับนักเต้นของที่นี่ว่าใครเป็นยังไงเธอจะได้ได้ใจของทุกคนทำให้ผู้จัดการผับไม่พอใจที่วิกเตอร์ทำแบบนั้นและรู้สึกหึงหวงเนื่องจากทั้งคู่กำลังคบกันอยู่นั่นเอง ขณะทอมมี่กำลังบ่นเรื่องเสื้อผ้าจนทุกคนเข้าหน้าเขาไม่ถูกวิกเตอร์ก็ส่งซิกให้ดีแลนออกมาตอนแรกเธอก็กลัวพอเห็นยังทะเลาะกันอยู่แต่พอเธอเดินเต้นออกมาแล้วทุกคนก็เลิกทะเลาะกันพร้อมกับเต้นไปกับเธอจึงทำให้สนุกกันเป็นอย่างมากจนทอมมี่ยอมรับเธอเข้ามาร่วมทีมส่วนนักเต้นคนอื่นๆก็เปลี่ยนมารู้สึกดีกับเธอและจะชวนเธอออกไปหาอะไรทานด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธโดยอ้างว่าเธออยากอยู่ซ้อมซึ่งแท้จริงแล้วเป็นเพราะเธอต้องอยู่ทำความสะอาดและปิดร้านต่างหากหลังดีแลนทำความสะอาดเสร็จวิกเตอร์ก็มารับเธอออกไปหาอะไรทานซึ่งพอได้พูดคุยกันก็เลยทำให้รู้ว่าเธอเรียนการเต้นมาจากแม่เพราะแม่ของเธอเป็นนักเต้นแต่ก็ต้องเลิกเต้นเพราะท้องซึ่งตอนนี้แม่ของเธอก็ตายไปแล้วเธอจึงคิดถึงแม่มากเพราะรู้สึกว่าเธอไม่ได้แค่สูญเสียแม่แต่ได้สูญเสียพ่อไปด้วยที่สำคัญตอนแรกเธอก็ตั้งใจจะมาออดิชั่นไม่ใช่มาทำงานที่ผับควีนดังนั้นนี่แหละชีวิตทุกอย่างมันไม่ได้ดังหวังเสมอไป หลังจากฝึกซ้อมและทะเลาะกันจนเหนื่อยในที่สุดก็ถึงวันเปิดแสดงซึ่งก็มีลูกค้าเดินทางเข้ามาเที่ยวกันอย่างล้นหลามรวมถึง drag queen ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสวีเดนด้วยแต่ดีแลนก็ไม่รู้จักจึงทำให้ทุกคนงุนงงมากทว่าก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะมัวแต่ตื่นเต้นกันอยู่ เมื่อการแสดงเริ่มขึ้นทอมมี่ก็ขึ้นมาในชุดเปิดตัวพร้อมๆกับนักเต้นคนอื่นๆจากนั้นก็ตามมาด้วยดีแลนที่วาดลวดลายการเต้นฉบับไฟแลบจนทุกคนสนุกสุดเหวี่ยงไปตามๆกันโดยเธอไม่ทันได้สังเกตเลยว่าหนึ่งในลูกค้าที่มามีเพื่อนของเธออยู่ด้วยซึ่งเพื่อนก็ดันจำเธอได้ ขณะทุกคนกำลังดีใจที่ได้รับคำชมจาก drag queen ผู้ยิ่งใหญ่ จู่ๆเพื่อนของดีแลนที่เพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นเกย์ก็โผล่เข้ามาทักและชื่นชมการแสดงของเธอกับทุกๆคนและสงสัยด้วยว่าทำไมที่ผับแห่งนี้ถึงยอมให้ผู้หญิงจริงๆขึ้นมาแสดงได้ทำให้เพื่อนๆนักเต้นที่ได้ยินต่างก็ตกใจส่วนทอมมี่ก็ไม่ได้แคร์และเหมือนจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วจึงทำให้ทุกคนไม่พอใจยิ่งขึ้นโดยเฉพาะผู้จัดการที่เข้าไปต่อว่าวิกเตอร์เป็นการใหญ่ ดีแลนจึงเสียใจมากเพราะมันเป็นความผิดของเธอไม่ใช่ของวิกเตอร์จึงกล่าวขอโทษทุกคนก่อนที่จะวิ่งหนีออกไป หลังดีแลนออกไปแล้วผู้จัดการก็พยายามรั้งวิกเตอร์ไว้โดยขู่ไม่ให้เขาตามไปไม่อย่างนั้นจะเลิกแต่สุดท้ายวิกเตอร์ก็ไปจึงทำให้ผู้จัดการเสียใจมาก ด้านดีแลนเธอกลับมาที่บ้านและก็วิ่งเข้าไปสวมกอดพ่อเมื่อพ่อเห็นเธอร้องไห้เสียใจอย่างนั้นก็พยายามปลอบเธอและสุดท้ายทุกคนก็ได้รู้ความจริง เมื่อดีแลนได้อยู่คนเดียวเธอก็คิดถึงแม่และคำสัญญาที่เคยให้ไว้ก่อนที่แม่จะตายว่าเธอจะยังคงเต้นต่อไปครับ ด้านทอมมี่เขาพาผู้จัดการกับนักเต้นมาที่บ้านของดีแลนเพื่อมาขอโทษเธอและอยากจะให้เธอกลับไปทำงานด้วยกันซึ่งผู้จัดการก็อึกอักอยู่พักใหญ่เพราะรู้ตัวว่าผิดจริงแต่มันก็น่าจะลบล้างกันได้เพราะถูกเธอแย่งแฟนพอเธอได้ยินก็ปฏิเสธเพราะไม่ได้แย่งวิกเตอร์ไปเลยดังนั้นพวกเขาก็ต้องไปเคลียร์เรื่องนี้กันเอง ด้านเพื่อนเขาชอบพอกับนักเต้นในทีมคนหนึ่งจึงพาไปช่วยสอนเด็กๆเต้นแทนดีแลนไปก่อนส่วนตัวเองก็กลับไปสารภาพกับพ่อและแม่ว่าเป็นเกย์ซึ่งแม่ก็พอจะเดาได้มาตั้งนานแล้วจึงไม่ได้ตกใจแค่รอวันให้เขาพูดออกมาเท่านั้นผิดกับพ่อที่เหมือนจะเพิ่งรู้เรื่องนี้จึงได้แต่ยืนอึ้งอยู่อย่างนั้นครับ หลังจากขอโทษกันอยู่พักใหญ่เพื่อนนักเต้นก็มาร่วมขอโทษดีแลนด้วยอีกแรงจากนั้นก็กล่อมให้ดีแลนกลับไปเต้นด้วยกันที่ผับอีกครั้งตอนแรกดีแลนก็อึกอักแต่ด้วยใจรักสุดท้ายเธอก็ยอมทำให้ทุกคนดีใจมากส่วนเธอเองก็ดีใจและมีความสุขมากเช่นกัน ขณะวิกเตอร์กับเพื่อนๆกำลังซ้อมเต้นกันอยู่ที่โรงละครใหญ่ ทอมมี่กับบรรดานักเต้นของผับก็พาดีแลนมาที่โรงละครเจ้าหน้าที่จึงรีบนำดีแลนไปพบกับผู้กำกับทันทีทำให้เธอได้รู้ว่าวิกเตอร์นอกจากเป็นนักออกแบบท่าเต้นให้กับผับควีนแล้วเขาก็ยังเป็นนักเต้นของที่นี่ที่ที่เธออยากจะมาออดิชั่นแต่พลาดไป ซึ่งในวันนี้ที่เธอได้มายืนอยู่ที่นี่ก็เพราะนักเต้นที่ต้องเต้นคู่อยู่กับเขาป่วยก็เลยขึ้นแสดงไม่ได้เขาจึงแนะนำเธอให้กับผู้กำกับซึ่งผู้กำกับก็ไว้ใจเขาเลยจะขอดูการเต้นของเธอก่อนที่จะพิจารณาคนอื่นทำให้เธอดีใจมากจึงร่วมเต้นกับวิกเตอร์เพื่อโชว์ความสามารถซึ่งก็ทำออกมาได้ดีจนทำให้ผู้กำกับประทับใจและยอมรับเธอจึงทำให้พวกนักเต้นที่ผับกังวลมากเพราะถ้าเธอได้งานนี้แล้วงานที่ผับจะทำยังไง ทอมมี่จึงให้กำลังใจทุกคนว่าเธอจะต้องหาเวลาได้อย่างแน่นอนเนื่องจากงานที่ผับทำตอนกลางคืนซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเพราะสุดท้ายเธอก็ยังคงไปร่วมเต้นที่ผับแม้เธอจะได้งานแสดงที่โรงละครแล้วก็ตามซึ่งยายก็ได้มาร่วมดูโชว์ของเธอด้วยและดีใจมากที่การเต้นไม่ได้ทำให้เธอต้องเจ็บปวดอีกต่อไป สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของดีแลนนักเต้นที่สูญเสียแม่ทำให้เธอไม่อยากเต้นอีกเพราะมันทำให้คิดถึงแม่และต้องเจ็บปวดทว่าสุดท้ายเธอก็เลือกทำตามความฝันและคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับแม่ว่าจะไม่หยุดเต้นซึ่งการเต้นนี้เองจึงทำให้เธอกลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Dancing Queen ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสี่ คะแนนและได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ